พักเดียวใจเดียวถ้าบุกกระไดแก เขาผู้ใดพี่ก็ได้เงินคือเก่ากับเขาโลก
สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ามาอีกแล้วจ้ามาจ้าวันนี้มากิน มากินนี่ค่ะมากินนี่กับพี่สาวค่ะกำกำน้ำองุ่นมาพวกเราขวดจ้ะ กินวันเกิดจ้าวันนี้มื้อนี้วันเกิดแม่มาจังมื้อนั้นวันเกิดอีพ่ออ่ะ วันคล้ายจ้ะไม่ใช่วันเกิดเนาะอ๋ออันนี้แฮนข้อเขาก็บอกออก นี่จ้ะอันนี้น้ำองุ่นนะคะทุกคนค่ะ น้ำองุ่น <laughs> ญี่ปุ่น
อ้าววันเกิดเปิดของขวัญสิคะ
ไหนคะ
มาถ่ายให้
อืม หันมาทางนี้ เออเนี่ย
บุย
ไม่ต้องมาเห็นหน้าเต็มขนาดนั้นกันตู้เย็นก่อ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 น
เอาเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อยวัน เข้าไปค่ะ
ไปค่ะ
เอาเปิดของขวัญวันเกิดหน่อยเร็ว
อืมนั่นมันพี่สาวซื้อยังมาให้นะคะทุกคนจ้า ดูสิโอ้ย รู้แต่แม่มาจังเมื่อพาไปข้าไปซื้อนี่ ว้า นี่จ้า น้ำหอม ชอบมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
แกดูข้างในเร็ว
ขอบคุณค่ะ น้ำโบไฟหูเลยน่ะ
เคยใส่แล้วมันบอก
เออใส่แต่น้ำโบไฟบัดนี้มาเปลี่ยนเป็นสีชมพูเห็นไหม
อืมอืม
สีชมพู เห็นไหมสิ ก็ไปซื้อแต่นี่แหละ <laughs> น้ำหอมมาซื้อแต่น้ำหอมมันนี่นะ กิน
เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ
ขอให้เจ้าภาพ จงเจริญค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะทุกคนจ๋า นี่นี่นี่รางวัลจากพี่สาวเนาะ น่ารักค่ะน่ารักว้าวนี่ค่ะ นี่
โอเค
แม่จังต้นมากับใส่แต่นี่แหละแต่ว่าเปลี่ยนกินมามาค่ะทุกคน เดี๋ยวลูกจะมาก่อนเนาะไว้เลยค่ะอันนี้
ข้าวกินเลย
กุ้งแช่น้ำปลาด้วยทุกคนจ๋านี่จ้ะกุ้งแช่น้ำปลา อืมแช่น้ำปลา ลาดหมดเลยเลยพี่ เป็นยังไง นี่จ้ะ ตัวไหมคะ นี่ค่ะ
จ้า เกี่ยวโทรศัพท์พี่ไปไว้ใส่นอน
มีอันนี้ มีผักด้วยเนาะทุกคนเนาะ อืมมันอัญญาในจานเดียวบัดนี้ <laughs> นี่จ้ะคะน้าค่ะคะน้ากับอันนี้ มะระเนาะค่ะเนาะ มาถ่ายเห็นนะ <laughs> ลวกเส้นมาม่าเนาะทุกคนนี่ตำหมักทั่วจ้ะ อันนี้หัวมันจะได้นะคะหัวมันเนาะอร่อยอันนี้ปลาหมึกน้อยนะคะ มาค่ะจะได้กินมากินกันเลยค่ะเรามาเอาหลายใหญ่หางมาหลายนาทีแล้วไม่ได้กินอย่างเลย
อืม
<laughs> ชิมกุ้งกันนะคะเนอะ
ไออู
อืม
มันเดี๋ยวมันจะทายเก่งมาใหม่นะอ่างพี่พี่ทายก็เผาไปอ่างมัน
อืม อืม อืม
ปืนบ่ค่อยดี
น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวดีค่ะ นะคะตำแตงตำแตงว่าตำทั่วค่ะทุกคน
อืม
อืมถั่วมากเลย อืม ถั่วกินกับเนี่ยค่ะ เริ่มมาขาตั้งกล้องมาค่ะเนาะเปล่า
มันมีหลายเสียงบ่ได้ยิน
เออ
หูบ่ดี
อืม อืม อืม
แซ่บเนาะ
เปรี้ยวนัวหายใจ มากเลย
น้ำจิ้มแล้วแซ่บบ่
อืม มันเปรี้ยวดีอยู่เนี่ย
อืม
เปรี้ยวดีอยู่นะ อาจารย์ลืมเอาขาตั้งกล้องมาทุกคน มาจ้า โอ้ยแซ่บยันเฮียแตกเฮียแตก เผ็ด
มันเกิดรอบแรกใช่ไหมวันเนี้ย
เอาแล้ว
เดี๋ยวรอบรอบสองจัดตอนดึกใช่ไหม
โอ้ยแต่จะกินอย่างบ่บ่ใครกินให้แม่นอนรับดึกให้แม่
อืม
คนใหญ่น้องใครกินอ่ะ รุ่นพี่ก็ซาชิมิเห็นนะคะเจ้ากินผู้เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
ไม่ได้อะไรมากมายเลย ก็มันเหมือนเดิมนะคะเนาะ เดี๋ยววันนี้ยังกลับมาเดิมมันก็ ห้ามอะไรแบบ อันนั้นมากมาย อืม อืม ต่าง นี่แต่แนวแซ่บๆจ้ะ
อืม
อืม
ลงท้องแล้วครับ
นี่ไง น้ำจิ้มมันเป็นไงน้ำจิ้ม อืม
กินข้าวกันแล้วล่ะแกงมาใหม่
น้ำองุ่นของญี่ปุ่นเนี่ยทุกคน ปลาหมึกหน่อยค่ะจริง ปลาหมึกน้อย จิ้มซีฟู้ดเอาแบบเคี้ยวๆหมดเลยก็ดีเนาะ
ใช่
อืม จ้า
เขาก็กำลังกินข้าวกัน
เอามันไม่มีคลื่นมันไม่มีสัญญาณแล้วมันก็เลยปับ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 
เด้มันเลื่อนอยู่ ว่าพี่บ่เปิดเตียงซื่อๆเดี๋ยว
อืม
มากินข้าวกัน
น้องไม่มีลูกค้าใช่ไหม
ยัง โอ้ผ้าผ่าเต็มผ้าผ่า อืม เขาก็บ่มีเพลงฟัง
แต่บ่ฟังเพลงกับเสียงดังแล้ว
พี่ก็บอกแข่งกัน เฮาบ่ได้ยินไง
เอ้ยเป็นยังไงบ้างหูดีขึ้นไหม
เพลงสามช่า คือเก่า
อืมกลับไปบ้านเนาะลองดูนะ ทุกคน แซ่บมากค่ะทุกคนจ้ะ
เดี๋ยวนะ เพลงสามช่าของปิ๋มซีโฟ
ไม่ได้มาช่วยกับ พี่สาวนานแล้วค่ะทุกคน โอ้ยไอที่ตะเด่นเนาะ
แม่น
อร่อยมากค่ะทุกคนจ้า แม่จังก็มาทานข้าวกับพี่สาวนอกจากนำมาฉลองคล้ายวันคล้ายวันเกิดของแม่มาจังเองจ้ะทุกคนจ้า
ตอนนี้นางก็ยังหุ่นดีอันนี้อยู่เด้
มีอาหารหลากหลายค่ะส้มตำบ้าง
นางบ่รู้จักกับพี่เอ็ดดี้อีนั่นไปกินข้าวนำกัน
อ่าหนออะไรนะกุ้งแช่น้ำปลาค่ะอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนหลายๆมีปลาหมึกน้อยแล้วก็
ปิ๋มซีโฟ มันจะนางแต่สมัยนางเต้น
อ่าเอา
อืม
ไวน์มาสองขวดค่ะกับพี่สาวคนละ
นี่ยุคเก้าศูนย์เลยค่ะ
นางยังผู้ดีคือเก่าอยู่
ขวดค่ะทุกคนไวน์ไวน์ไวน์ของญี่ปุ่นค่ะทุกคนจ๋าอร่อยมากค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะทุกคนบ๊ายบาย
หุ่นดีอะ ไม่ ได้หุ่น